เป็นระยะเวลากว่า สาม เดือนที่โรงเรียนธรรมิการาม อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ต้องตกอยู่ในสภาพน้ำท่วมสูงถึงเกือบ สอง เมตร ก่อนหน้านี้ทำให้การเรียนการสอนในโรงเรียนแห่งนี้ต้องยุติลง หลังจากเพิ่งเริ่มการสอบปลายภาคของภาคเรียนที่หนึ่งไปได้เพียงแค่วันเดียว ต่อมาภายหลังจากน้ำลดเพียงไม่กี่สัปดาห์ ระดับน้ำในโรงเรียนก็ค่อยๆลดลง เหลือเพียงร่องรอยความเสียหายทั้งในห้องเรียนหอประชุม สภาพสนามฟุตบอลที่ยังมีน้ำท่วมขัง รอยคราบระดับความสูงของน้ำที่ยังทิ้งร่องรอยไว้ให้เป็นที่จดจำ ด้านนายวิเชียรสุขเกษมผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมิการาม ได้เล่าถึงเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ว่า ระดับน้ำภายในโรงเรียนสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร แต่พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับน้ำในโรงเรียนท่วมสูงถึง สอง เมตร ทำให้ห้องเรียนชั้นหนึ่งของทุกอาคารเรียน ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม อุปกรณ์การเรียนรวมถึงเอกสารประกอบการเรียนที่ย้ายหนีน้ำไม่ทัน ก็ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย
กำลังใจหมดไปเยอะทั้งครูทั้งทั้งนักเรียนนะพอมาเห็นสภาพที่ทรุดโทรมหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นภูมิทัศน์หรือว่าภายในห้องเรียนชั้นล่างที่ที่น้ำท่วมเนี่ยกระดานดำโต๊ะเก้าอี้ ตู้เก็บเอกสารหรือว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนหนังสือเรียนต่างๆเนี่ยก็จะเสียหายไปค่อนข้างมาก อย่างโรงเรียนนอกจากโรงเรียนประสบกับ น้ำท่วมแล้วเนี่ยอย่าง ครูครูมีสิบท่านนี่ก็เจ็ดท่านที่ที่โดนน้ำท่วมเนี่ยประสบเหมือนกันส่วนนักเรียนเราร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนเนี่ยจะได้รับผลกระทบจาก อุทกภัยครั้งนี้ทั้งหมดเลยเพราะบางส่วนไม่สามารถจะอยู่บ้านตัวเองได้ก็ไปอยู่ที่โรงเรียนนี่ก็มาอยู่แล้วก็ศาลาวัดก็ไปอยู่พลังน้ำใจไทยวันนี้เอามาให้เราทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้หรือทาสีโรงเรียนใหม่แม้แม้แต่เสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วสื่ออุปกรณ์กีฬาอะไรต่างๆก็เอามาให้เยอะวันนี้เยอะมากคิดว่าโรงเรียนก็ แทบจะกลับเหมือนเดิมแต่จะเสียอย่างเดียวก็คือเรื่องเรื่องภูมิทัศน์ซึ่งเราใช้เวลา ดำเนินงานมาก็หลายปีกว่าจะโรงเรียนที่สวยงามอะไรแบบนี้ฮะ
ส่วนการเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่สองของปีการศึกษานี้ ก็ได้เปิดภาคเรียนไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ก็มีนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้ ครับผมขณะนี้นะครับเหล่าอาสาสมัครทีมพลังน้ำใจไทยก็เตรียมตัวนะครับลงสีทาสีบริเวณพื้นหอประชุมนี้ทั้งหมดนะครับทำให้หอประชุมนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูหลังน้ำลดนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยคณะทีมพลังน้ำใจไทยก็ได้มาช่วยเหลือนะครับซึ่งเด็กๆที่นี่วันนี้ก็มีความชื่นใจแล้วก็ยินดีมากๆที่มีพวกพี่ๆนั้นเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ครับ การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน การลงมือช่วยกันทาสีภายในห้องเรียน สิ่งต่างๆเหล่านี้เหล่าจิตอาสาพลังน้ำใจไทย ได้ลงมือลงแรงเพื่อเร่งฟื้นฟูให้นักเรียนสามารถกลับมาเรียนได้เหมือนเดิม นอกจากนี้เหล่าจิตอาสาพลังน้ำใจไทย ยังได้มอบอุปกรณ์การเรียนการสอน รวมถึงการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม เช่นเดียวกับคุณยายท่านนี้ กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดีใจของการเข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูโรงเรียน ที่หลานของตนกำลังเรียนอยู่ว่า ในช่วงน้ำท่วมตนและครอบครัวต้องขึ้นไปอาศัยอยู่ชั้นสอง แต่พอภายหลังน้ำลด คุณยายเองก็รู้สึกสบายใจ และพร้อมที่จะสู้ต่อไป
ก็น้ำแห้งแล้วล่ะ แห้งแล้วนะลูก เมื่อก่อนต้องอยู่ชั้นสองก็ท่วมมาลูก แย่เลย สบายใจแล้วลูก
สู้ๆ
สู้สู้สู้
ครับ ครับสู้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณมากครับยาย
จ้ะ
โครงการพลังน้ำใจไทยเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ สิบสอง องค์กร ซึ่งเป็นการรวมตัวกันเพื่อระดมทุนในการฟื้นฟูด้านการศึกษา โดยเริ่มที่จังหวัดลพบุรีเป็นที่แรก กรสุดาวีรทัศน์ถ่ายภาพ อิสรภาพหนุนภักดี รายงาน